ถ่ายลง YouTube เลยนะเว้ย มีเฉพาะลิงก์เท่านั้นถึงได้ดู <laughs> ก็มันก็เฉพาะลิงก์กันอะ ไอ้เหี้ยเล่นกันเต็มที่เลย
เสียใจ รองเท้าใหม่ก็ช่วยคุณไม่ได้
เปล่าพี่จิ๋มเขาเลือกแล้วไง พี่จิ๋มเขาเลือก
อ้าวแล้วพี่เรียกแอดอ่ะ
รองเท้าใหม่ไงยังไม่ชิน
ดูดิมันไม่กล้าย่ำเลยเนี่ย กลัวเลอะปะเนี่ย
เออคนแล้วอะไรโหวะ
เอ้ย ยังไม่ชินกับรองเท้าใหม่
ไปขายรองเท้าไปขายรองเท้าไป
ไม่กล้าวิ่งเยอะเดี๋ยวรองเท้าเป็นรอย
<laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวรองเท้ามันจะเป็นรอยตรงข้อพับเลยเนี่ย อาศัยแบบให้เพื่อนวิ่งเอา
เออเหนื่อยแล้ววะ มันจับเอวแล้ว
<laughs> เหมือนมันเหนื่อยเลยนะ เหมือนเหนื่อยตลอดเวลา ไม่แต่ไอ้เหี้ยฝั่งนี้เขาเหนียวมากเลยนะเว้ยเนี่ยคน เออ แล้วฝั่งนู้นก็เล่นโยนโยนนะเห็นปะ ไม่ค่อยหยอดโยนอย่างเดียวเอ้ย
เฮ้ยจับเสียง
<laughs> เออว่าลืมไปเหี้ย
เดินไปตั้งที่อื่นก่อน
จำรู้ป่ะโอ้เขาอ่านผิดอ่านจาก20เป็น19เขาเลยบอกมันไม่ว่าง20กับ19เลยนะ
เลอ มัน
ผมบอกเขาอะผมบอกว่าผมเอาสนามหนึ่งมา30เขาบอกอ๋อเออจริงพี่จะบอกพี่อ่านผิดอ่าน20เป็น19ใช่เหรอ ไอ้เหี้ย เลขหนึ่งกับเลขสองเลยนะเลขเก้ากับเลขศูนย์เนี่ยนะ
<laughs> เออมันแปลกๆอ่ะ
เหรอ อ่านเริ่มเลยเหรอ
<laughs> ใช่เหรอวะ
เขาบอกมาอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหรอ
วันนี้สองสนามนะ
จริงๆอ่ะฮะ
วันนี้สองสนาม
ใช่สองสนามใช่ปะ จริงๆอาจจะมีเหตุผลอื่นนะแต่แบบว่าเหมือนในนี่นะพอมันหลุดจอก็เลยเหมือนแบบมาพูดหาเหตุผลอะไรอย่างงี้ปะ
พี่ไปเขาบอกผมว่าอ๋อครับไม่เป็นไรแล้วก็เดินกลับมาพูดในใจว่าแบบอ๋อเหรอ อ๋อเหรอมึง
<laughs> อะไรอ เออเอาแบบเมื่อกี้อีกเอาแบบเมื่อกี้อีก
เฮ้ยเดี๋ยวไม่สไลด์นะไม่กลัวนะไม่กลัวนะ
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> กลัวศึกกลัวศึกก่อน เอ้ย อืม เหนียวทั้งคู่เลย
มิซูโน่
อันนี้วะ ไม่ใช่
บาวา
เออไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ติดแกรมติดแกรมติดแกรมแบบเพื่อนเรา
ติดแกมแบบ Shopee Pay Later
มิซูโนะอะไรอย่างนั้นใช้ไม่ได้ต้องใช้นี่วิกเตอร์ ต้องติดแกรมหน่อยๆ
ของอะไรนะ
โอ้ วิกเตอร์เหมือนกัน ซื้อที่เนี่ยแหละ
รอ
วิกเตอร์เนี่ยวิกเตอร์เนี่ยอันนี้สัญลักษณ์วิกเตอร์
โอเค
A อะไร AS All Round Speed ครับ 16 W
แสดงว่าเบาดิ
เบานะเบานะจะไม่เบามาก
แล้วบอกพี่กางเกงสีจี๊ด สีส้ม
<laughs> สีส้ม แหมเขาก็มี หลากสีจะตายเขาวันเนี้ย
สีชมพูด้วย
เออ โอ้โห MVP ครับ MVP ช็อตนี้ MVP แหมเสียดายว่ะลูกเสียดายเล่นเลย เอ้ยกูอยากไม่ไปจริงๆเลยนะเว้ย
<laughs> เออโอเค
กูก็ไม่อยากให้เพื่อนแบบไอ้นี่ไงแพ้ไงเออแต่กูแบบมันหยอดมันไม่ไปแล้วลูกมันแบบเงียบ กูไม่รู้กติกาจริงๆมันเล่นกันกี่ลูกวะมัน30ไม่ใช่เหรอทำไมมันต่อ30กันได้ มันมั่วๆไปแล้ว ฮะ ถึงได้30ป่ะ เพราะกูเคยเจอเขาตีกัน
เออก็เมื่อกี้มัน 30
30แล้วเขา30แล้ว แต่มันบอกจะเอา31
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อายอเซโอ ไม่ใช่ของเรา
อืม
พี่นั่งนี่เลย เฮ้ยบังกล้อง
หรือว่าไก่กับเด็กผัวเมียทะเลาะกัน
ใช่ผมเมียทะเลาะกัน มาคืนและเซ็ตสงกรานต์ คืนและเซ็ตสงกรานต์ แขวนห้อยท้ายไปเลย
โอ้ มีเสียงตบไม้เออมันแน่นเลย
แน่นนะเว้ยกูว่ามันตบเป็นหรือเปล่า มันตีเป็นหรือเปล่า มันตบดังมาตั้งนานแล้วเว้ยเอิร์ธ แต่เวลามันจะเซฟมันจะเซฟไปข้างหลังอะไรเงี้ยไม่ค่อยถึงไม่ค่อยมีแรง แต่ถ้าเสียงแน่นตั้มเลย
เฮ้ย อ๋อโดนหลอดไฟ
หลอดไฟ
นี่เวกเตอร์ปะเวกเตอร์
เนี่ยเหรอ
ใช่ปะ
ไม่อะ
ขายทุกอย่างเลย
ก็ขายหมดอะ
มีโยเน็กด้วยเหรอ
ที่ไหนมีวะมีนะ มีกระเป๋าไงมี แต่ไม้ไม่รู้ ซื้อมาแล้วซื้อ แต่บ้านกูซื้อที่นี่เหมือนกันนะเนี่ย ลองใส่ดูไหม
เมื่อกี้เพิ่งบอกไป
ฮะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกไป
เออ
แล้วไม้อะ
เออกู ไม้กูซื้อที่ห้างไอ้พระรามสอง
ไม้แหละเออร้านแม่งปิดไปละ
โยนิก ใช่ใช่
ใช่
ใช่กูไปซื้อตอนมันยังไม่เปิดแล้วคราวนี้เนี่ยนานแล้วเนี่ยน่าจะปีหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ยถึงวะ น่าจะถึงนะ ไปซื้อที่นั่นแหละพระรามสองอ่ะช็อปโยนิกที่มันอยู่ซอกๆตรงนั้นอ่ะ
เออ
เนี่ยให้เขาขึ้นเอ็นให้เขาพันกิบให้หมดเลย
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันท็อปสงกรานต์ไปเที่ยวไหนเอ้ยเออที่พระประแดงอ่ะเล่นป่ะ
เล่นครับ
เฮ้ยเล่นด้วยเหรอ
วันอาทิตย์ที่ผ่าน
เล่น
เอาจริง
ใส่เสื้อเกราะปะเนี่ย มีปะ
ไม่ได้ใส่แต่รอดมาได้
เราก็ไม่ใส่เขากลางให้ยิงเลยกลางให้ลูบเลย ขับไปเข้าซุ้มไม่อยู่นะ
นี่กูสงสัยมากเลยกูไปแมคโครประชาอุทิศใช่ปะ
เออเป็นไง
ทำไมไม่มีคนสาดน้ำกูเลยวะ
จริงเหรอ
เออไอ้เหี้ยข้างถนนเต็มเลยก็คนสาดน้ำ
ก็มันอยู่บนข้างถนนไงมันเข้าไปฉีดในแมคโครไม่ได้เปล่า
ที่ตอนไปถึงอะโคตรผิด
อ๋อ ไม่มีเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าเราสาดกันที่มาถึงกูแม่งไม่สาดเลย เหี้ยเริ่มคิดละไอ้เหี้ยแบบ
ทำไมคิดว่าอะไร
เออเหี้ยหรือว่ากูไม่หล่อวะ หรือว่าอะไรวะ
ก็อาจจะมีส่วนนะ ไม่ถ้าปะแป้งอ่ะอาจจะมีส่วนแต่ถ้าสาดน้ำมันสาดอยู่แล้วหล่อไม่หล่อมันสาด